วันนี้เป็นวันที่สามค่ะที่ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากพายุโนอึลนะคะหลายจังหวัดเลยยังคงมีฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะแล้วก็มีปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยบางจุดที่เป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ต้องมีคำสั่งปิดก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนั่นเองขณะที่บางพื้นที่ค่ะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเกาะแก่งต่างๆทางผู้ประกอบการเรือเนี่ยไม่กล้าที่จะเสี่ยงพานักท่องเที่ยวเดินทางไปนะคะเพราะเกรงว่าคลื่นลมแรงในทะเลนั้นอาจจะส่งผลกระทบให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปไล่เรียงกันนะคะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เริ่มกันที่จังหวัดตราดกันก่อนค่ะอิทธิพลจากโนอึลทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วนะคะและจุดที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มก็มีเหตุการณ์น้ำไหลบ่ามาท่วมค่ะเช้าวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจที่หมู่สองบ้านหนองบัวตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราดเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะคะถ้าหากว่าจะมีฝนตกลงมาต่อเนื่องก็จะทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันแบบนี้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยบัวเขียวเขาบอกว่าตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยขนสิ่งของไปไว้ที่สูงเพื่อหนีน้ำแต่ปรากฏว่าบางส่วนค่ะเจอปัญหาเพราะว่าน้ำป่าไหลมาอย่างรวดเร็วเมื่อช่วงประมาณตีสามน้ำทะลักท่วมเต็มพื้นที่ตั้งแต่ปากซอยเข้าไปยังหมู่บ้านระยะทางยาวกว่าห้าร้อยเมตรระดับน้ำจุดสูงสุดประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะก็ทำให้มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมไปสี่หลังคาเรือนด้วยกันค่ะ ภาพรวมในพื้นที่จังหวัดตราดก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องถนนหลายสายถูกน้ำท่วมขังนะคะบางจุดระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะบริเวณถนนสายตราดแหลมศอกห่างจากแยกหนองเสม็ดประมาณเจ็ดร้อยเมตรน้ำท่วมขังผิวการจราจรเป็นทางยาวค่ะก็ระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรด้วยกันแล้วก็ระดับน้ำสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรรถเล็กสัญจรได้ยากลำบากจริงๆนะคะ ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดก็ยังคงประกาศเตือนให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่นจุดที่เป็นที่ลุ่มหรือว่าเชิงเขาให้เฝ้าระวังน้ำป่าหลากมานะคะแล้วก็ต้องติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ ไปต่อกันที่พื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะอิทธิพลจากพายุโนอึลทำให้มีฝนตกต่อเนื่องเกือบทุกพื้นที่เช้ามืดวันนี้ปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสมไหลหลากไปท่วมปรางปราสาทพลสงครามหรือว่าปรางสะเพลงบ้านพลสงครามตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงนะคะซึ่งก่อสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดราวๆพุทธศตวรรษที่สิบแปดเรียกได้ว่าเป็นอโรคยาสารหนึ่งในร้อยสองแห่งที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดค่ะปรากฏว่ามีน้ำไหลเข้ามาบริเวณสระน้ำโบราณหรือที่เรียกกันว่าสระเพลงนะคะน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรและน้ำก็ยังไหลไปท่วมกำแพงปราสาทรอบนอกด้วยจุดที่เป็นปัญหามีน้ำท่วมประมาณแปดสิบเซนติเมตรด้วยกันค่ะชาวบ้านในพื้นที่บอกนะคะว่ามวลน้ำที่ไหลเข้ามาท่วมปราสาทปรางสงครามในครั้งนี้ไหลหลากมาจากลำเชียงไกร ในพื้นที่อำเภอโนนไทยแล้วก็ผ่านเข้ามาในพื้นที่ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงนับว่าเป็นมวลน้ำก้อนใหญ่ที่ไหลมาท่วมปราสาทปรางสงครามทั้งๆที่ถ้าย้อนกลับไปหลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ
ผมเป็นคนกรุงเทพมาอยู่สี่หก ไม่เคยเห็นท่วมเพิ่งมีปีนี้ท่วม
อืมมันเกิดจากอะไรฮะเกิดจากฝนตกหนักเหรอ
หนักมากเลยเมื่อคืนตกหนักมากเมื่อวาน
อืม ตก ทั้งคืนเลยไหมฮะ
ทั้งคืนน่ะตั้งแต่ตีสามกว่าเมื่อวานเนี่ยตกไปจน เบาสลับแรงเบาสลับแรงทั้งวันแล้วก็มาคืนเมื่อคืนนี้คืนนึง แล้วเพิ่งมาหยุดตอนเช้า
อืมแล้วน้ำเนี่ยมันมาจากไหนครับเนี่ยครับ
มาจากข้างบนนะทาง บ้านโคกทาง หนองหัวฟานนะฮะ
อ๋อ
ส่วนที่จังหวัดตรังผลกระทบจากพายุโนอึลทำให้มีฝนตกหนักคลื่นลมแรงในหลายพื้นที่นะคะเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่ต้องติดธงแดงประกาศแจ้งเตือนอันตรายค่ะส่วนเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงตรังและแขวงทางหลวงชนบทก็ลงพื้นที่ไปเคลื่อนย้ายต้นสนขนาดใหญ่หลายสิบต้นที่ล้มลงมาพาดขวางถนนและเสาไฟฟ้าที่โค่นลงมาด้วยนะคะ ขณะที่พื้นที่ริมชายหาดร้านค้าก็ปิดตัวกันอย่างเงียบเหงาค่ะท่าเรือหาดยาวอำเภอกันตังปกติแล้วจะเป็นจุดที่เป็นท่าเรือที่มีทั้งนักท่องเที่ยวและชาวบ้านใช้เดินทางไปยังเกาะลิบงเกาะมุกตอนนี้การให้บริการหยุดชะงักชั่วคราวนะคะเรือโดยสารจำนวนมากเข้ามาจอดหลบคลื่นลมก่อนขณะที่มีผู้โดยสารที่เขาต้องการจะเดินทางไปยังเกาะต่างๆมารอเรือเป็นจำนวนมากค่ะแต่ว่าผู้ประกอบการเรือเขาบอกว่าไม่กล้าจะเสี่ยงออกทะเลเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นนะคะ โดยมีเรือโดยสารบางลำที่ยังให้บริการแต่ก็ดูสถานการณ์เป็นช่วงเวลาไปอะค่ะว่าคลื่นลมทะเลในช่วงเวลานั้นปลอดภัยพอหรือไม่คนขับเรือบอกว่าการออกเรือรับส่งผู้โดยสารคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะคะหากว่าฝนเว้นระยะหรือว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นดีก็จะออกเรือรับส่งผู้โดยสารทันทีแต่ถ้าหากว่ายังมีฝนตกเขาไม่เสี่ยงออกเรือค่ะเพราะเมื่อในทะเลเวลามีฝนตกเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขาวโพลนทั้งหมดมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยนะคะคนขับเรือบอกว่าอันตรายมากถ้าหากว่าเสี่ยงนำเรือออกไปแต่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อฝนหยุดหากมีการออกเรือก็จะกำชับผู้โดยสารนะคะว่าต้องสวมใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งเรือแต่ละลำเองก็ลดจำนวนผู้โดยสารลงครึ่งหนึ่งด้วยค่ะส่วนผู้นำชุมชนก็มีการประกาศแจ้งเตือนไม่ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะคะส่วนชาวบ้านที่เขามีบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งตอนนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ